กลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการกลับไปรับคำสาปแช่งใช่ไหม วันนี้เราจะดูคำตอบในโคโลสีบทที่2ข้อ14ให้พระคำของพระเจ้าพูดเอง พี่น้องที่รักครับถ้าคุณไม่ลุกไปไหนแต่ดูจนจบคุณจะเข้าใจถึงอุบายหรือความล้ำลึกของมารซึ่งเป็นกุญแจสู่การที่พระเจ้าจะสามารถใช้เราได้มากขึ้น วันนี้เราอยู่ในรายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ โอเคแล้วก็กุญแจสำคัญคือเราจะต้องเข้าใจ แท็กติกของมารถ้าเราจะครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับโคโลสีบทที่2ข้อ14บอกว่าพระองค์หมายถึงพระเยซูคริสต์ ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆโอเคฉะนั้นคำว่า เอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆแปลว่าอะไร ถ้าเราดูเนี่ยในโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราทำบาปโอเคผลก็คือความตายคือเราเป็นหนี้บาปและ1ยอห์นบทที่3ข้อ4เนี่ยบอกเลยว่าการทำผิดต่างๆก็คือการทำผิดธรรมบัญญัติพูดง่ายๆคือเมื่อพูดคำว่าพระองค์ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆความหมายก็คือพระองค์ทรงฉีก ธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการต่างๆทั้งหมดครับโอเคอย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อเป็นคำพหูพจน์ไม่มีการเฉพาะเจาะจงหมายถึงทั้งหมดอย่างเช่นท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหมายถึงสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกคน ท่านผู้ใหญ่และเด็กหมายถึงผู้ใหญ่และเด็กทุกคนฉะนั้นเมื่อพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงฉีกเอกสารนี้เห็นยังฉีกโอเคที่มีคำสั่งต่างๆนั่นหมายถึงคำสั่งต่างๆทั้งหมด ของธรรมบัญญัติและบัญญัติ10ประการบอกดูต่อไปบอกซึ่งต่อสู้และขัดขวางพวกเรา พี่น้องที่รักถ้าเรามีโอกาสดูเรื่องนี้เราไปดูที่กาลาเทียบทที่3ข้อ23ถึง25และบทที่4 1ถึงข้อ3เนี่ยจะพูดอย่างชัดเจนเลยครับว่า ธรรมบัญญัติเนี่ยเล่นบทบาทของการควบคุม จำจองผูกมัดโอเคนั่นก็คือฉะนั้นตรงเนี้ยบอกเลยแล้วว่าพระเยซูเนี่ยจำเป็นต้องฉีกธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการทิ้งครับดูนะต่อไปบอกว่าทรงกระจัดไปเสียฉะนั้นพี่น้องอย่าง พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ฉีกเอกสารนี่รวมทั้งคำสั่งต่างๆไปแล้วและได้กระจัดไปเสียเอาออกไปแล้ว อันนี้สำคัญมากเลยครับโดยตรึงไว้ที่กางเขนพี่น้องเห็นยัง ดูดีๆนะพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่า โดยการที่พระองค์ถูกตรึงที่กางเขนนะแต่พระองค์บอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ฉีกและได้ขจัดไปถึงเอกสารต่างๆซึ่งหมายถึงพวกธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการเนี่ยพระองค์ได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วโดยการตรึงไว้ที่กางเขน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าขณะที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนซึ่งจริงๆตอนนั้นโดยบัพติศมาเนี่ยเราได้ถูกตรึงด้วยในตอนนั้นโอเคธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการได้ถูกตรึงไว้กับพระเยซูคริสต์ที่กางเขนครับ โอเคแต่ปัญหาก็คือเมื่อพระองค์ถูกฝังเมื่อพระองค์ ตายลงไปที่นรก รวมทั้งเป็นขึ้นมาแล้วไปที่สวรรค์ ธรรมบัญญัติไม่ได้ไปกับพระองค์ธรรมบัญญัติยังคงถูกตรึงไว้ที่กางเขนมีแต่พระองค์รวมทั้งเราที่บัพติศมาเข้าไปในพระองค์เท่านั้นที่ ถูกฝัง เป็นขึ้น ถูกรับไปเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและนั่งที่นั่นฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นสิ่งนี้พระคัมภีร์ตอนนี้บอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าการที่พระเยซูได้ถูกตรึงกางเขนในตอนนั้นโอเค พระองค์ได้ตรึง ธรรมบัญญัติรวมทั้งบัญญัติ10ประการทั้งหมดที่นั่นซึ่งนั่นเป็นการฉีกครับฉีกเอกสารหนี้เพราะอะไรปกติเราฉีกเอกสารหนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีหนี้แล้วเพราะว่าพระองค์ได้จ่ายทั้งหมดนี่เป็นสาเหตุที่พระองค์พูดว่าสำเร็จแล้วความหมายก็คือว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดของธรรมบัญญัติโอเคสิ่งที่มนุษย์ต้องทำนั้นพระองค์ได้รับไปหมดแล้วพระองค์ได้ฉีกหนี้หมดแล้วโอเคพระองค์ได้ขจัดไปเสียดูนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่โรมบทที่10ข้อ4เนี่ยบอกว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติใช่ครับพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติความหมายก็คือ จบไปแล้วจ่ายหนี้ไปแล้วหมดไปแล้วพี่น้องเห็นยังนี่เป็นสาเหตุที่พระคริสต์เป็นจุดจบของธรรมบัญญัติมันจึงไม่ถูกต้องที่เราจะกลับไปที่ธรรมบัญญัติอีก ดูต่อไป โรมบทที่7ข้อ4บอกว่า ตายจากธรรมบัญญัติทางพระกายของพระคริสต์พี่น้องจำได้ไหมที่บอกว่าเนี่ยเราได้ ตายจากธรรมบัญญัติทางพระกายของพระคริสต์เพื่อในที่สุดแล้วเราจะ ขึ้นมาโอเคเป็นของอีกผู้หนึ่งคือพระองค์ผู้เป็นขึ้นจากความตายตรงนี้ครับพี่น้องที่รักเมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ <coughs> เราได้ตายจากธรรมบัญญัติทางพระกายของพระคริสต์คือเราถูก ตรึงร่วมกันกับพระเยซูคริสต์โดยบัพติศมาโอเคเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ทางพระกายของพระองค์เนี่ยเราได้ตายจากธรรมบัญญัติแล้ว โอเคแต่ว่าเราได้ถูกฝังและฟื้นด้วยฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าเราจะกลับไปที่ธรรมบัญญัติสิ่งที่เราต้องถามคือธรรมบัญญัติอยู่ที่ไหน พระคัมภีร์บอกว่าธรรมบัญญัติอยู่ที่กางเขนครับ ฉะนั้นถ้าเราจะกลับไปที่ธรรมบัญญัติ ดูนะแสดงว่าเราต้องกลับไปที่กางเขน แล้วพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ถูกตรึงที่กางเขนคือคนที่ถูกสาปแช่งพี่น้องเห็นยังฉะนั้นคนที่กลับไปที่ธรรมบัญญัติโดยความเป็นจริงก็คือกลับไปสู่การถูกสาปแช่ง กลับไปตายครับทั้งที่จริงๆแล้วเราได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตเราได้ถูกฟื้นขึ้นมาแล้วมีชีวิตใหม่แล้วพี่น้องอย่าไปต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ตราบใดก็ตามที่พระเยซูตายถูกตรึงที่กางเขนโอเคตราบใดก็ตามที่พระองค์ถูกฝังลงนรก นั่นพงยังไม่ผ่านมาตรฐานนะพระองค์ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าและพอพระทัยเมื่อไหร่เมื่อพระองค์ฟื้นจากความตายและเราได้ฟื้นจากความตายด้วยแล้วขึ้นไปอยู่เบื้องขวาหัตถ์ของพระเจ้าร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับไปที่ธรรมบัญญัติความหมายคือเราได้ออกจากการเป็นขึ้นจากความตายและกลับไปที่ความตายและกลับไปสู่การรับคำสาปแช่ง ซึ่งเราต้องไม่หาทำ พี่น้องเห็นยังโรมบทที่7ข้อ4เนี่ยซึ่งพูดถึงว่าจริงๆแล้วโอเคธรรมบัญญัติมีอิทธิพลกับเราเฉพาะเมื่อเรามีชีวิตอยู่เมื่อตายก็แยกขาดเขาอธิบายเรื่องนี้ครับฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับไปที่ธรรมบัญญัตินอกจากการกลับไปที่ความตายกลับไปรับคำสาปแช่งความหมายก็คือการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณเพราะเมื่อเราได้ตายร่วมกันกับพระเยซูคริสต์และถูกฝังและเป็นขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อเราจะเป็นของอีกผู้หนึ่งพูดง่ายๆคือเพื่อจะเปลี่ยนสามีให้พระเยซูคริสต์เป็นสามีแทนฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังคงกลับไปที่ธรรมบัญญัติ ความหมายก็คือการกลับไปเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณคือการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณกลับไปสู่คำสาปแช่งดูต่อไป อันนี้ครับสำคัญมากนี่เป็นสาเหตุที่กาลาเทียในกาลาเทียบทที่1ข้อ8ข้อ9เนี่ยฟังนะครับเราไม่ค่อยเห็นเปาโล พูดสาปแช่งใครนะ มีแค่เท่าที่ผมเห็นมีแค่2ตอนชัดๆเปาโลประกาศชัดเลยคำว่าให้คนที่ประกาศข่าวประเสริฐอื่นจะต้องถูกสาปแช่งขอให้ถูกสาปแช่งพูดอย่างนี้เลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าโดยความเป็นจริงแล้วคนที่ประกาศข่าวประเสริฐอื่น โอเครวมทั้งพาคนอื่นกลับไปที่ข่าวประเสริฐอื่นก็ถูกสาปแช่งอยู่แล้วเพราะอะไร ข่าวประเสริฐอื่นก็คือการเอาพระคุณหรือข่าวประเสริฐเนี่ยไปผสมกับธรรมบัญญัติแล้วการอยู่ใต้ธรรมบัญญัติก็คือการถูกสาปแช่ง กาลาเทียบทที่3ข้อ10พูดชัดเจนเลยครับ ว่าถ้าผิดธรรมบัญญัติข้อหนึ่งก็คือจะต้องถูกสาปแช่งฉะนั้นพี่น้องยังนี่เป็นสาเหตุที่เปาโล พูดออกมาชัดๆเลยว่าใครก็ตามที่ประกาศข่าวประเสริฐอื่นอีก โอเคขอให้ถูกสาปแช่งเพราะว่าโดยความเป็นจริงมันถูกสาป แช่งอยู่แล้วเพราะนั่นมันคือการกลับไปที่กางเขนการกลับไปที่กางเขนคนที่ถูกตรึงที่กางเขนก็คือถูกสาปแช่ง พี่น้องเห็นยังทำผิดธรรมบัญญัติคือ ต้องถูกสาปแช่งพี่น้องเห็นยังแต่ว่าพระเยซูคริสต์ได้จ่ายหนี้ทั้งหมดพงได้สำเร็จแล้วแล้วเราได้สำเร็จกับพระองค์ฟื้นขึ้นมาฉะนั้นอย่าหาทำฉะนั้นคำตอบคือกลับไปที่ธรรมบัญญัติก็คือการกลับไปรับคำสาปแช่งครับ ทั้งที่กาลาเทียบทที่3ข้อ14บอกแล้วว่าพระองค์ได้ ทำเราเนี่ยตายกับพระเยซูคริสต์พระองค์ได้รับคำสาปแช่งเพื่อพระพรของอับราฮัมจะได้มาถึงเราฉะนั้นพี่น้องที่รักครับอย่าหาทำ อย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติอย่ากลับไปที่คำสาปแช่งพี่น้องที่รักจงเข้าใจสิ่งนี้วันพรุ่งนี้ผมจะอธิบายต่อถึงโคโลสีบทที่2ข้อ15 16 17ดูว่าอธิบายได้กี่ข้อเพราะว่าให้ผมบอกนะว่าเนี่ยเรากำลังเข้าใจถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความล้ำลึกของซาตาน ก็คือพูดง่ายๆคืออุบายของมันแหละการที่พระเจ้าจะใช้เราได้มากขึ้นตามที่วิวรณ์บอกเราจะต้องเข้าใจความล้ำลึกของซาตานอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าพี่น้องกลับไปใน2โครินธ์บทที่11นะก็จะพูดชัดเลยว่าจริงๆแล้วเช่นเดียวกันกับที่พี่น้องโครินธ์ถูกหลอกเหมือนกับที่ เอวาถูกมารหลอกอุบายเรื่องพวกนี้อุบายที่ใช้ทำบัญญัติหลอกเราให้กลับไปล้วนมาจากมารเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุบายของมารอย่างที่เรารู้แล้วมันจะไม่ใช่แค่บิด ถ้อยคำแต่มันจะบิดของของพระเจ้าเพราะเรามีแนวโน้มจะเชื่อ โอเคเพื่อในที่สุดแล้วเราจะถูกหลอกอย่างเช่นต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว พระเจ้าใช้เพื่อจะให้เราทดสอบให้เราเชื่อฟังมารเข้ามาบิดใช้ทดลองเพื่อไม่ให้เชื่อฟังเห็นยัง โอเคพระเจ้าใช้ งูทองสำริดที่เสาไม้นั้นเพื่อรักษาชนชาติอิสราเอลที่โดนงูกัด โอเคใครโดนงูกัดเพราะว่าบ่นสมควรแต่มองดูงูพิษนั้นด้วยความเชื่อก็ไม่ตาย ซึ่งจริงๆนี่เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่ ต้องตาถูกตรึงที่กางเขนและใครก็ตามที่มองดูพระองค์ ด้วยการสำนึกในความบาปมองดูพระองค์พระองค์เอาความบาปไปเขาจะพ้นแต่มารก็เข้ามาแล้วทำให้มันเป็นเนหุทานก็คือชนชาติอิสราเอลต่อมาในที่สุดแล้วกราบไหว้นมัสการเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันจบหน้าที่แล้วไม่ยอมจบไงยังคงยึดไว้กลายเป็นรูปเคารพกลายเป็นการเล่นชู้ซึ่งในที่สุดแล้ว เฮเซคียามาถึงปุ๊บก็ทุบไอ้มเลยครับแล้วก็เรียกว่าเนหุทานซึ่งแปลว่าทองสำริดเนหุทานกำลังบอกว่าไงก็แค่ทองสำริด พี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าเนหุทานถ้าในที่สุดแล้วเฮเซคียาอยู่สมัยนี้นะแล้วก็แผ่นบัญญัติ10ประการเนี่ยยังคงอยู่เขาก็จะทุบเปี้ยงเลยแล้วก็บอกว่าแค่แผ่นหินเป็นแค่นั้นจริงๆพี่น้องที่รักครับ รวมทั้งลักษณะของเอโฟดเอโฟดของกิเดโอนจำได้ปะที่พอกิเดโอนรบชนะเสร็จปุ๊บก็ขอตุ้มหูมาจากพี่น้องอิสราเอลเพื่อมาทำเอโฟด ปกติเอโฟดเนี่ยมีไว้เพื่อจะใส่อูริมทุมมิมก็คือเอาไว้เพื่อปรึกษาพระเจ้าแต่จริงๆแล้ว กิเดโอนไม่มีสิทธิ์ทำเขาไม่ใช่ปุโรหิตไม่ได้ทำงานที่พระวิหารแต่ก็ทำขึ้นมาคงมีเจตนาดีแหละเอาไว้ถามพระเจ้าเพราะรู้ว่าที่ผ่านมาที่ชนะทั้งหมด อย่างเช่นเรื่องของ ขนแกะแห้งเปียกจำได้ป่ะก็เกิดขึ้นเพราะคำปรึกษาแต่พี่น้องรู้ไหมว่าเพราะว่าบิดพระเจ้าเอาไว้ให้ปุโรหิตถามเขาไม่ใช่เขามาทำเองในที่สุดแล้วพระคัมภีร์บันทึกเลยว่าชนชาติอิสราเอลเล่นชู้ครับ เล่นชู้กับเอโฟดนี้และในที่สุดแล้ว กิเดโอนเองก็ตกหลุมพรางนี้ด้วยเพราะอะไรเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกเลยมารซาตานจะเข้ามาแล้วบิดวัตถุประสงค์บิดเอาของพระเจ้าเพราะว่าในที่สุดแล้วของของพระเจ้าเรามีแนวโน้มจะเชื่อแล้วในที่สุดของล่าสุดที่มารซาตานใช้คือธรรมบัญญัติครับ มารซาตานได้เข้ามาและบิดถามว่าธรรมบัญญัติมีหน้าที่อะไรธรรมบัญญัติมีหน้าที่โอเคชี้คนไปถึงพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อธรรมบัญญัติชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์แล้วธรรมบัญญัติก็ประสบความสำเร็จจึงยกเลิกไปฟังนะครับนี่เป็นสาเหตุที่พระเยซูบอกว่าผมไม่ได้มายกเลิกผมไม่ได้มาถึงปุ๊บปึ๊บไม่ครับพงมาทำให้สำเร็จทุกประการแล้วเมื่อธรรมบัญญัติชี้มาถึงเราธรรมบัญญัติก็หมดหน้าที่เหมือนกับที่ผมบอกเรื่องแท็กซี่หรือแกร็บอ่ะ ถ้าเราเรียกเขาไปส่งที่ไหนก็ตามแล้วเขาไปส่งปุ๊บเมื่อไปถึงที่เราต้องลงถูกปะไม่ใช่เขาล้มเหลวที่เราลงเพราะเขาประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราไม่ลงนั่นแหละครับเขาจะล้มเหลวเขาจะพาเรากลับไปที่เดิมหรือไปที่อื่นฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจถึงอุบายของซาตานเข้าใจถึงความล้ำลึกของมันว่ามันชั่วมากแล้วมันเข้ามาและบิดธรรมบัญญัติซึ่งมีหน้าที่ก็คือ มีหน้าที่ชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์มันเข้ามาแล้วโกหกแบบเนียนๆในฐานะ พ่อของการมุสาบิดาของคอลเซ็นเตอร์มันเข้ามาแล้วทำให้คริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะให้เราทำตามการทำตามจะทำให้เราเป็นคนดีเราสามารถทำได้เชื่อพระเจ้าเสร็จปุ๊บถึงแม้ว่าไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติแต่ให้ทำตามธรรมบัญญัติให้ผมบอกโกหกทั้งเพและไม่จริงผมจะอธิบายพี่น้องฟังหลังจากนี้ทั้งหมดแต่พี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจเรารู้คร่าวๆก่อนว่าอุบายของมารคือการใช้ของที่พระเจ้าใช้ให้ผิดวัตถุประสงค์แล้วตอนนี้เจ้าสาวของพระคริสต์จำนวนมากกำลังเล่นชู้เนื่องจากอุบายอันนี้โดยการกลับไปที่ธรรมบัญญัติจำไว้นะครับธรรมบัญญัติหมดบทบาทที่ชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์ ไม่เพียงแต่การเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อแต่หมายถึงการดำเนินชีวิตหลังจากนั้นด้วยให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่าง ที่เขียนว่า Love Thailand 111เนี่ยแปลว่ารักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีครับถึง2028มีความสำคัญก็คือว่าจะครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเรามีเป้าหมายที่จะรักประเทศไทยด้วยตัวเลข1 3ตัว1แรก ก็คือการที่เราจะมีคริสเตียน1ล้านตอนนี้เราเป็นคริสเตียน1ใน5-6 แสนให้เราทวีคูณถามว่าทวีคูณยังไงสำเร็จแน่นอน3ปีเพียงแต่เราต้องครอบครอง โอเคด้วยการเข้าใจแท็กติกของมารเอาตัวเองออกมาจากธรรมบัญญัติรู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นพระคำของพระเจ้าถูกต้องครับแต่ไม่มีชีวิตในนั้นและต้องใช้ให้ถูกก็คือชี้คนไปถึงพระเยซูคริสต์ความหมายคือใช้ประกาศพระกิตติคุณใช่ครับรวมทั้งถ้าจะสอนคริสเตียนอย่าสอนเรื่องจริยธรรมจากธรรมบัญญัติให้สอนว่าชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์ยังไงนั่นคือหน้าที่นอกนั้นการใช้อย่างอื่นคือการถูกหลอกคือการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการเล่นชู้คือการทำให้ชีวิตของตัวเองไม่เกิดผลโอเคคือการทำให้ประเทศไทยไม่เกิดผลแล้ว200ปีถ้าไม่กลับใจก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้ากลับใจผมบอกเลยปีเดียวทวีคูณเลยครับตุ้ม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 ในนามพระเยซูคริสต์สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นและผมบอกนะว่าเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจเรื่องนี้คือเจ้าบ่าวคือพระเยซูคริสต์จะกลับมาหาเจ้าสาวที่คู่ควรครับถึงแม้ว่าเงื่อนไขของการกลับมาทั้งหมดจะสำเร็จรวมทั้งข่าวประเสริฐประกาศไปทุกชนชาติมัทธิวบทที่24ข้อ14แต่พระองค์ยังเสด็จกลับมาไม่ได้เพราะเจ้าสาวยังไม่คู่ควรเจ้าสาวยังเล่นชู้ครับ ผมหมายถึงเกือบทั้งโลกเลยครับปัจจุบันนี้โอเคไม่เว้นแม้กระทั่งมาร์ตินลูเทอร์หรือคาลวินที่พาเราออกมาบอกว่าเป็นความชอบธรรมในความเชื่อแต่ยังสอนว่า แต่หลังจากนั้นเรายังต้องปรึกษาธรรมบัญญัติในการดำเนินชีวิตนั่นคือมีชู้นั่นคือเล่นกิ๊กครับตามพระคัมภีร์คือให้ผมบอกพี่น้องดูแล้วพี่น้องจะรู้ว่าเปาโลไม่ได้สอนแบบนั้นสิ่งที่เปาโลสอนคือเราไม่พึ่งธรรมบัญญัติทั้งการเป็นคนชอบธรรมและการดำเนินชีวิต เราพึ่งอะไรเราพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์แล้ว พระเยซูคริสต์ทำให้พระวิญญาณเข้ามาอยู่ในเราพระวิญญาณคือใครพระวิญญาณเป็นคนที่เขียนพระคำรวมทั้งธรรมบัญญัติฉะนั้นพระวิญญาณเขียนธรรมบัญญัติอยู่ในวิญญาณของเราเราไม่จำเป็นต้องกลับไปที่แผ่นหิน พระวิญญาณของพระเจ้าให้คำปรึกษารวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือพระวิญญาณก็ดลใจให้เขียนพระคัมภีร์ใหม่ซึ่งนั่นเป็นคู่มือสำหรับคนที่รอดแล้วคู่มือของคนที่เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่หรือคนที่มีอยู่ในพันธสัญญาใหม่คือเราครับฉะนั้นไม่ต้องกลับไปที่พันธสัญญาเดิม ในนามพระเยซูคริสต์ไม่ต้องกลับไปที่ธรรมบัญญัติไม่ต้องกลับไปที่เล่นชู้ไม่ต้องกลับไปที่ความตายไม่ต้องกลับไปที่คำสาปแช่งในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักหนึ่งที่สองก็คือ มีศิษยาภิบาล10,000 คน หนึ่งที่สามก็คือมีคริสตจักร10,000 แห่งพูดง่ายๆคือโดยเฉลี่ยศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100ถ้าเราทำแค่นี้ตามคณิตศาสตร์ธรรมดา2028เราจะมีคริสเตียน1ล้านแต่ถ้าเราจะกลับใจวันนี้โยนธรรมบัญญัติทิ้งไปโอเคให้รู้ไว้ว่าความหมายที่ผมโยนไม่ได้หมายถึงฉีกทิ้งแต่ว่าอ่านให้ถูกวัตถุประสงค์เข้าใจไหม นั่นอ่ะอ่านตามเจตนาของพระเจ้า เราจะเกิดผลมากประเทศไทยพระบุตรของพระเจ้าจะทำให้ประเทศไทยเป็นไทยครับคนจำนวนมากมายจะมาเชื่อและผมบอกเลยว่าหมายสำคัญการอัศจรรย์ทั้งหมดจะกลับมาในนามพระเยซูคริสต์เอาละให้มาหนึ่งที่สี่ดูทางขวาครับ ขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งพี่น้องได้รับพี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้รับพรสแกน QR code หรือว่าเนี่ย พร้อมเพย์ 0873855102 โอนมาให้ผมบาทหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องโอนตามพระคัมภีร์ครับ <laughs> ผู้ที่รับคำสอนแบ่งส่วนที่ดีให้กับผู้ที่สอนตนโอนมาที่ผมแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์ลงไปแล้วโอนกลับไปที่คุณให้เกิดการทะลุทะลวงหายจากความทุลักทุเลหายจากความทุรนทุรายเต็มไปด้วยพระพรในนามพระเยซูคริสต์ฮะอย่าลืมนะถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งอโอเคทำทั้งหมดรวมทั้งเนี่ย ตอนทุ่มหนึ่ง รีบไปออกันรอคลิปออกใครก็ตามเขียน กดไลค์กดแชร์เขียนข้อความให้คุณช่วยกันกดไลค์กดแชร์ตอบสนองเพื่อทำให้อัลกอริทึมเพื่อทำให้ AI เนี่ยมันช่วยกันดันเมื่อมีคนเห็นมีคนตอบสนองเมื่อมีคนเกี่ยวข้องมากขึ้นคนจะเห็นมากขึ้นเพื่อในที่สุดแล้วโอเคประเทศไทยที่เรารักพี่น้องคริสเตียนที่เรารักอาจารย์ที่เรารักบางคนที่ยังถูกหลอกจริงๆจำนวนมากแหละจะได้หลุดออกมามองเห็นแล้วก็ช่วยให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าช่วยกันทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราพี่น้องที่รักครับจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาก็คือ โอเคสร้างสาวกที่สร้างสาวกสร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกประกาศข่าวประเสริฐ ฟังนะข่าวประเสริฐมีฤทธิ์เดชแต่ต้องไม่ผสมธรรมบัญญัติ เป็นข่าวประเสริฐล้วนๆหมายสำคัญการอัศจรรย์จะติดตามคุณเพราะพระเจ้าจะร่วมงานในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะ ผมอวยพรพี่น้องด้วยแล้วคือโอเคพี่น้องสีขาวข้างล่างพี่น้องสามารถเสนอแต่งเพลงส่งคำพยานขอบคุณพระเจ้าหัวข้ออธิษฐานเขียนลงไปข้างล่างเลยรวมทั้งใครป่วยเขียนลงไปใครก็ตามที่เห็นก่อนสั่งในนามพระเยซูคริสต์เพราะเราทุกคนมีพระวิญญาณฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ในเราไม่ต้องอธิษฐานสั่งให้หายโรคในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักอย่าลืมนะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน คุณสามารถเขียน เมื่อคุณโอนเงินปุ๊บให้ส่งสลิปไปในที่โพสต์ที่อยู่ที่ Facebook โอเคให้กดทั้งติดตามให้กดทั้ง Subscribe กระดิ่งอทำทั้งหมดเลยเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็พอถึงทุ่มหนึ่งปุ๊บมาออกันครับช่วยกันดันโพสต์เหล่านี้โอเคถ้าคุณเห็นว่าคุณต้องการเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราถ้าคุณเห็นว่าคำสอนของผมเนี่ยมาจากพระเจ้าแน่ผมอยากเชิญชวนคุณให้เป็นเพื่อนร่วมงาน ทำให้สิ่งนี้ไปเพื่อจะทำให้ประเทศไทยกลับมาหาพระเจ้าทำให้คนที่ถูกหลอกโอเคตาสว่างขึ้นพี่น้องเข้าใจไหมสิ่งที่ผมกำลังพูดผมไม่ได้พูด เรื่องเล็กผมกำลังบอกว่าการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณ คือการกลับไปตายการกลับไปรับคำสาปแช่งคือการตกอยู่ภายใต้อุบายของมันพี่น้องเข้าใจไหมพิสูจน์โอเคถ้าในที่สุดคุณคิดว่าผมผิดพิสูจน์ แต่อย่าเขียนมั่วๆนะบอกว่าประโยคไหนคำไหนที่ผมพูดผิดแต่ถ้าผมถูกผมเชิญชวนคุณเป็นเพื่อนร่วมงานครับ ช่วยกันที่จะกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งเหล่านี้ไปในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายพงแตกหักเพื่อเราหายดี พระโลหิตโอเค ชำระเรา ถอนทุกอย่างที่ไม่ถูกต้องพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เรา ได้รับการยกโทษบาป ตลอดไทม์ไลน์ ในนามพระเยซูคริสต์นี่คือแลนด์มาร์ค นี่คือเครื่องหมาย โอเคการค้าของพันธสัญญาใหม่ใครที่สอนอะไรที่ต่ำกว่านี้ นั่นเป็นพันธสัญญาผสมนั่นเป็นการล่วงประเวณีพันธสัญญาใหม่คือบาปได้รับการยกทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดตราบใดก็ตามที่เราเชื่อโอเคบาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกรวมทั้งนั่นเป็นสาเหตุที่ผลของบาปทั้งหมดถูกจัดการเรามีชัยชนะเพราะพระฤทธิ์และคำพยานพี่น้องที่รัก กดไลค์กดแชร์โอเคเปิดคลิปนี้ด้วยกันในครอบครัวดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์ที่สำคัญ คุยกันว่าเนื่องจากคุณเรียนรู้สิ่งนี้คุณจะทำอะไรอย่างเช่นตอนนี้ผมบอกเลยสิ่งที่เราจะไม่ต้องทำทุกคนต้องทำคือรื้อฟื้นให้พระเจ้าสำรวจว่าเราผสมมีความเชื่อตรงไหนที่ผสม พันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติอยู่บ้างให้เอาออกทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งเพียว โอเคคุณจะเห็นพระพรไหลออกมาหมดเพราะว่าไอ้มารมันชั่วมันหลอกให้เราเชื่อเพื่อในที่สุดแล้วมันจะนำเราไปสู่คำสาปแช่งและความตายแต่ตอนนี้เรารู้แล้วรู้ตัวแล้วหลุดออกมาเอาละ อย่าลืมนะเอาเมื่อคุณได้ยินคลิปนี้ โอเค 6:30 เพลงออกแล้วโอเคแล้วก็เพลงนมัสการวันนี้คือยุคสุดท้ายถูกแต่งจากดาเนียลบทที่12โอเคข้อประมาณ2 3 4ผมอยากเชิญชวนพี่น้องไป นมัสการและรู้ตัวและเตรียมตัวให้พร้อมในนามพระเยซูอย่าลืมนะคลิปเพลงก่อนหน้านั้นยิ่ง เจ๋งกว่าที่พี่น้องต้องไปนมัสการโอเคแล้วก็เตรียมตัวก็คือ เตรียมรับเสด็จองค์เจ้าบ่าว เจ้าสาวจำเป็นจะต้องเคลียร์ตัวเองให้พร้อมหายจากสภาพของการล่วงประเวณีเอาตัวเองหลุดออกมาจากธรรมบัญญัติหลังจากนั้นเจ้าบ่าวจะเสด็จมาระหว่างนี้ให้พวกเราประกาศพระกิตติคุณและนำคนมาเชื่อพระเจ้าเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นชาโลมพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้ อาเมน